สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สบายดีไอ้น้องทั้งฟังลเล่าด้วยครับสบายดีไอ้น้องทั้งฟังเล่าน้ำวันนี้ก็วิยญาณไร้เดอยพส่อนเด้อนํำเดืองเล่าดีๆมาฝากพีฝากนองคือเกา่าเนื่องจากน้องๆ เพื่นนอนเขากัะทามาหลายคนอยู่ว่ายัางไงผมเบาเกยวแกแ่ครับเื่องคอดเดียงไกลออกซ้นเออเกวแก่คอดเตียงไกลออกตีนสิผมกับเลสินมาเบาสู่ผี่นองเขาฝังเนาะที่เตียงไกลออกซ้นสไตล์ผีปนาวุฒ เ,เพื่อนๆอยังให้เบาทั้งสองเลยทั้ง14วันเดี๋ยวยี่สิบเอ็ดวันแต่ทั้งผมกับสีแบงเปินซองอีพีเนาะด้วยสองตอนตอนแรกกับสีเบาคอสิบสี่วันก่อนตอนต่อไปกับจังสีเบา2 1วันเพื่อให้เพื่อนๆเฮ่าน้อง,งๆเฮา เขาใจง่ายๆเนาะคันบ่ไปไลยขวบกันโดดนะทั้งขวบกันโดดทั้งสองยางนั่นกะมันสิ่ไายโหดเหี้ยหดย่านน้องๆเขามื่อไม่ด้วยเพื่อนๆมื่อไม่เมมาขาบอกเขาใจผมก็เลยสีเอามาเป็นขันนนข้นตอนเนาะขาั้นตอนแรกก่ะพอสิบสี่วันท่านี้เนาะพอสิบสี่วันนี่เสียยงกันจังไร ให้เพื่อนๆเข้ารับฟังเนาะถ้าพร้อมแล้วก็รับฟังกันเลยเพื่อเป็นการบูเสียเวลาแ <c oughs> ดดในจังหน่อยแล้วเวลากับสิบประมาณสีม่วงแดงเหมือนนี้น้่มดูนมนาตาลโลโลไม้เบิง่ง <c> ล <oughs> อยดีติมอเนี่ยรอคักด้ยสุดยอดอ่ยผมรอเป็นพมา่ารอสายเดือดเดียวกันแดนดทีผมเอามา เพาะพันอยู่้วยมือนี่อ้าถ้าพเพื่อนๆเท่าเขามาแล้วกะคือเก่าเลยฝากน้ำแน่่องนี่เนาะฝากน้ำแน่อ้าวขัดพร้อมกันแล้วกะเพื่อนๆเท่ากะฟังกันเลยคอดเดียร์1 4นสไตล์ขี่ปนบุตรกะป้อมยังหลายเนาะพี่น้อ,นอ,นองเนาะ ออไกด่ดีๆมาขัดพานถือว่าคักในใจแล้วไก่ตัวนี้พอการนั่มมาพัฒนาหรือมาเลี่ยง14วันเพื่อออกตีสังเวียนจริงลากาในการเลียงตี14วันนี้เพ,เพื่อนๆท่านก็นต้องเข้าใจคือเกาเนะว่า,วาต้องมีการ ทายยายยาย้ายพญาพญาด้วว่าเสียบัคซีนเนี่ยกับไก่เ้าหน่ะนไก่ากาเ้าสมบูรณ์มั่นใจแล้วเขากลับมาเริ่มดีอย่างเลยคือเขาสีเดิมดีอย่างปุ๊บนี่เขาสีเดิมดีอย่างก็เป็นวันแรกก่อนกไงวันจันทร์คือเข้าเสียดอย่างสิบสี่วันนี่สิก็ประมาณสองอาทิตย์นอนก็เริ่มเลยวันจันทร์ก็เริ่มออกกําลังกาย คือเกาอันเนี้ยบ,บ,บินกองหาสิบขังเออบินกองหาสิบขังหลังจากบินกองเซตสินแดวตอนเสาร์นี่ก็เอามาให้มันบินซ่มก่อนดืดดูบินซ่มบินดูตามสเต็ปตามทีเวลาเท่าไรเออสำหรับคนเวลาลายก็เฮ็ดหลายอย่างเนี่ย วิ่งกองแหวกับมาวิ่งซุ่มวิ่งดูเนาะเออตั้งจากหันเซตเสียงแหน่วิ่งซุ่มแล้วก็ตั้งเวลาใส่เอาเนี่ยเนาะตั้งเวลาใส่เอาแล้วก็มาวิ่งดูตั้งเวลาใส่เอาแล้วก็มาอาบน้ำเอาเขา่าหายาให้มันกินยาลบยาที่เขาเคยใส่หรือว่าเคยเห็นเปื่อยใส เป็นตัวเพลิมันก็มีหลายแบบหลายอย่างเนออยาโร่เขากลับไปเดือดก็มาใส่เบิวงตัวได้ข้าวบดีเขากลับซื้อมาใส่เส้นพร้อมปิดผื้นบานเท่านี้กับยังเส้นหัวบลัฟเพลิดคือ,อเขาื่องเขาน่อบานีาแหละเออพวกเครื่อเทศพวกนี้ไม้มันกินเสริมแล้วก็ส่วนข้าวเปลือกนี่ก็จะเป็นข้าวเปลือกที่ผม น้ำใบตะไคร่มามาคัดกันก่อนมาถูคัดกันเด็กะเอาไข่เอาไข่ลงใส่หาฟองกิโลละฟองนนเนี่ยขันขมม้นเขาเขามีหาลูกสีสมมูลเขาเอาหาลมาสิมันน้ำเดี่ยงไก่เอาไข่หาฟองหลังจากเขาทูตะไคร่แล้วเขาเอาไข่หาฟองมาใส่คุกคุกคุกใส่กันมีน้ำ มีน้ำพึ่งแห้งดีมีน้ำพึ่งแห้งดีน้ำพึ่งมาต้องใส่คุกสกันด้วยแล้วไปตากแดดไว้มันสัมันแห้งแล้วก็มาเก็บไว้แล้วให้มันกินชื่อว่าสุดยอดด้ยแหละไอ้ขั้นขั้นเพื่อๆถ้ามีแบบนั้นสำหรับเขานี่ว่าอาหารเป็นว่าอาหารหมูเสริมจังน้อยเนาะแต่ตัวาอาหารอยู่บงกรณีไก่ฮขาก่อนไก่ฮัว่วอวนอยู่แล้วก็ มวยไหก็ไรไก่เฮ้าพร้อมกับจังไห้เสริมจะได้จังหน่อยโซนกบเปลือกไปอากาตอนแรกมากกเฮ็ดคึกกันตอนแรงมากกักาดเออตอัวเศร้าอกาดแดดพอหอดๆจังหน่อยกับเก็บว้ตอนแรกมากกออกกําลังกายคือเกาซําเกา ทั้งเจ้าก็ทั้งกายแล้วกะเอามากินยากินเข่าป้อนอาหารมันแต่กะเอาไปกาดแดดต้อนสีม่งแดงสามม่งในสีม่งแดงนอกกะมันจึงมอ่อนมแห้งซ้ำมันถอดๆอดกะเก็บไว้คือเก่าเล้อพี่น้องเด้อพอมือต่อมากเขาน่วมเออน่วมเอายีสาิบาที หออลังจากนุ่มแล้วกลับมากิกนยากินเขาคือเกาแล้วก็ตากแดดจังหน่อยเก็บใบเบื้ดมือเลยเหมือนนั้นเออมือที่นุ่มมันเก็บใบเบื้ดมือเออพ่อตองออกกำลังกายมันหลังจากนุ่มแดดก็กเก็บใบพอเก็บใบแล้วเท่ากับ พอเก็บไปแล้วฮะก,กับมือไม่มากกว่ากําลังกายคือเก่าให้มันได้วัน่นเบียดวัน่นมือเดียวกําลังกายมืออื่นนุม่มมือเดียวกําลังกายมืออื่นนุม่มนี่สินะมันได้วัน่นเบียดวัน่นไปจุดครบสิบสี่วันเอกากเสดาน,นุ่มยูังวั่นหกเถือ่อหรือเจ็ดเถือ่อเออทั้งเสดานุ่มววอยู่หกเถือ่อเพราะว่าต้องพักไก่ก่อนออกตีก่อนออกซ้น ไก่ถ้าเป็นไก่ประเภทยรผหมากับบนตรงผักลายผักจักหมือนหนึ่งผัวผะหมากนี่ยผักลายไปไลยมันอ้วนเด้อพี่น้องเด้อแล้วเอออาหารนี่ที่เสริมเข้าไปนี่ก็เป็นพวกไข่เด้อไข่แดงไข่แดงให้กินนำ้ำใส่สลิงเีดเขามันกินนำ้ำเวลาผ่อ,อนยาปอนเขาแล้วก็ เดืออยู่ประมาณอทิตหนึ่งนี่ให้กินเป็นประเภทพวกไข่แดงที่เขาต้มน้ำเด้อไข่แดงที่เขาต้มแล้วต้มซุกแล้วมันกินนำ้ำเพราะว่ากินแต่ไข่แดงดิบฟลายบริไกลมันสีอ้วนแห้งประเภทผร์พม่า,าอ้วนได้โบดีมันสีบินโบขืนยืนในยาบริเน่าพม่าต้องให้โตสีเก่งๆย,ยัางน้อยแข็งแคลง นำนักมวยมันร้ายเกินต้องอาศัยความเร็วสปีดน้อพี่นอ้นองนอเอกระซิมีสำนัดอันนี้เพราะว่าท่างพี่น้องเขากับกระซิฮหูเพิ่มเติมอ,อยู่ก็คือสิเคยได้ดยดหยางนอบางคนก็ไลยน้องน้องที่บ่ทัานเคยได้ดยดหยางก็ลองเอาตามนี่ไปใส่เบิ่งตามขวดสิบสี่วันนี่ไปใส่เบิ่ง นั่นและคือที่บอกมากเอากระดลังกายม,ม,ม,าาาม,มาอนีมือน่วมมันเปียนบ้านเบียนบ้านไปต้มอันโฮกขังฟังมปนเนมือนหนึ่งจังออกเด้อามีสําเนยแล้วพี่หน่องเอ้ยเนะาะขอบคุณในหลายขอบคุณขอบใจหลายเด้อที่ตามสุดท้ายก็ฝากกด ติดตามน้ำแน่กดไลค์กดแชร์นําเพื่อสีบผาดคลิปต่อไปเดี๋ยวดาาดีๆต่อไป,าออไปมาฝากพี่ฝากน้องเข้าบู๊สผู้สุขคนชุดถ่ายกับเกาเลอพี่น้องเข้าสุขภาพแข็งแรงลำด้วยลำด้วย,ยให้เจ็บห้จนรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงสุขคนสบายดี